พูนครับอู้ใส่ใหญ่อยู่พี่น้อง พูนครับ ใส่ใหญ่อยู่ใส่ใหญ่อยู่ พูนครับพูนครับ อือ พูนพูนครับ แห้งหลายเติบอยู่ครับ ใส่งามอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดน้ำกันครับพี่น้องครับ ใส่เมื่อคืนครับ หาจับปูได้สิบกว่าโตอยู่ครับ กับเขียดน้ำพี่น้อง เบ็ดยี่สิบเพื่อหลังครับ ส่งใส่บัไดไทยให้เบิ่งครับ ไม้นี่ผมใส่สองหลังครับพี่น้อง หลังหนึ่งเห็นมีอาการอยู่ครับ สิใส่ใดครับพี่น้องเหยื่อปูครับ ใส่อยู่ฝายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไม้ป่าบัวครับ นี่นะครับหลังข้างหน้านี่แหละครับ ที่มีอาการครับพี่น้อง ไม้นี่ผมใส่สองหลังครับ ข้างปลาเกษตรครับ พูนครับพี่น้องดึงขั้นครับ พูนครับ นี่ครับ พูนครับอู้ใส่ใหญ่อยู่พี่น้อง พูนครับ ใส่ใหญ่อยู่ใส่ใหญ่อยู่ พูนครับพูนครับ อือ พูนพูนครับ แห้งหลายเติบอยู่ครับ ใส่งามอยู่พี่น้อง เก็บก่อนครับ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง เต็มเลยครับ นี่ครับ ปวดตุบเลยครับพี่น้อง เก็บกันครับ หลังผุนปูยังคือเก่าอยู่ครับ ปลาครับเป็นรุ่นทั้งพูนครับ สิบกว่าหลังอยู่ครับ อู้มาพ่อปลาลูกคอครับพี่น้องพูดครับ โอ้ ช่วงฝนตกจังเสปลากำลังเป็นขอกครับ กำลังออกลูกครับพี่น้อง พูดครับ ของไงอยู่ครับ นี่ครับอีกไม้หนึ่งครับ ข้างปลาเกษตรคือกันแหละครับ พูนครับ หลังหนึ่งครับพี่น้องคันยังคือเก่าอยู่ครับ ทางพูนอีกหลังหนึ่งครับ คือเก่าคือกันครับพี่น้อง ปลาครับ ไปทางพูนอีกครับสิบกว่าหลังอยู่ครับ ตรงนี้เหยื่อเขียดครับพี่น้อง โอ้ คือเก่าอยู่ครับ หลังนี้คันยังคือเก่าอยู่ ผลครับ ปลาขึ้นที่แห้งครับอยู่ปลานี่ครับ ปลาเกษตรน้ำปลาบัวนี่แหละครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ยินเสียงมันขึ้นมันสวบครับ ปลาครับผลแล้วพี่น้อง ไปทางผลแล้วครับสิบกว่าหลังอยู่ครับ นี่ครับอีกหลังครับ คันยังคือเก่าอยู่พี่น้อง เหยื่อเบิดครับ บ่คือเลยหลังนี่ครับ นี่อีกสองหลังครับ ผลครับกระปูอยู่เทิงใบบัวเลยพี่น้อง ยังเป็นอยู่ครับกระปู ผมก็บ่ได้กู้นะครับมันยังเป็นครับพี่น้อง นี่หลังนึงครับ โอ้หลังนี่หลุดครับพี่น้อง ปลากินหลุดครับ ปูนครับ มันวัดขึ้นเทิงใบเกษตรเลยพี่น้อง โอ้เสียดายครับ เหยื่อปูครับพี่น้องมองนี่ครับ เก็บก่อนครับหลังนี้ครับ มีโตให้อีกบ่ หลังนี้ก็คือเก่าอยู่ครับเหยื่อปูครับพี่น้อง หลังนี้จังได โอ้ปูก็ ไต่ขึ้นเทิงผักเกษตรครับ ยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับไว้นี่แล้วครับ นี่ครับบ่ได้เก็บคือเก่าแล้วครับ พูดครับอีกหลังหนึ่งเยอะเขียดครับ เขียดยังเป็นก็บ่ได้เก็บคือกันครับ ยินแต่เสียงปลาสวบครับ ปลาย่างบ่พอเหยื่อบ่ครับพี่น้อง ยังบ่เอาเหยื่อครับ หลังนี้จังได จังห้อยดึงอยู่ครับ โอ้ยหลุดเลยมั้งครับพี่น้อง นี่ละครับ หลุดแล้ว อู้เสียดายแห้งครับ หลุดอีหลีครับ หลุดสองหลังเลยครับพี่น้อง เก็บก่อนครับหลังนี้ครับ ครับอีกหลังหนึ่งก็คือเก่าอยู่ครับ ปูตายแล้วมั้งครับหลังนี้ โอ้ตายอีหลีครับพี่น้อง เก็บครับ หลังที่มันตายครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ตายคือกันครับ เป็นลุ้นกันต่อครับหลังนี้เหยื่อเขียดครับ เขียดตายแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ปลาสวบครับ คือสิปลาหน่อยครับสวบ บ่นี่มันบ่กินครับ สวบซื่อๆครับพี่น้อง เก็บก่อนครับหลังนี้ครับ หลังนี้ก็เหยื่อเขียดครับ เป็นอยู่บ่เขียด เขียดยังเป็นอยู่ครับหลังนี้ครับ บ่เก็บแล้วครับ พูนหลังทางหน้าก็เหยื่อเขียดคือกันครับ เขียดยังคือเก่าอยู่ครับ ยังอยู่สามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้หมานแต้มเดียวบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับเหยื่อเขียดคือกันครับหลังนี้ คือเก่าอยู่ครับ เก็บกันครับหลังนี้เขียดตายแล้วครับ นี่หลังหนึ่งครับ เขียดยังเป็นอยู่ครับพี่น้องหลังนี้ครับ เอาไว้ครับยังเป็นพูนครับหลังสุดท้ายครับ ทางหน้าพูนแล้วพี่น้อง คือเก่า เหยื่อปูครับหลังนี้ พูนครับ ปูตายแล้วครับ มาสรุปผลงานกันครับ นี่ครับสรุปว่าได้แต้มเดียวครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ สำหรับเบ็ดยี่สิบหลังครับพี่น้อง หลุดไปสองหลังครับ เสียดายแห้ง สำหรับผลงานเช้านี้ก็ พอได้ปนอยู่ครับ ก็ฝากไว้นำในเด้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับพี่น้อง ป้าครับ ผมก็ไปตีเบ็ดฝรั่งต่อครับ เอาเบ็ดฝรั่งมานำพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ